สวัสดีค่ะ วันนี้หยกฟ้าก็จะพาไปดูร้านค้านะคะ ร้านค้าที่บ้านนะคะ วันนี้มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ อันนี้คือบ้านหยกฟ้าเองนะคะ พี่ชายได้ขายของเด็กก็จะวุ่นวายหน่อย โอริโอปั่นใส่วุ้นลูก มีลูกค้ามาแล้วผู้ใดให้แล้วแม่สิตีมัน นี่ พ่อค้าน้อยเป็นคนทำน้องแมนยู ก็จะมีลูกชิ้นนะคะ แต่ยัง ลูกชิ้นยังไม่มีข้าวโพดก็ยังไม่มี เพราะว่าพ่อค้าไปตลาดอยู่ แล้วก็จะมีไก่ทอดนะคะ นี่เลย ไก่ทอด อันนี้จะเป็นข้างในบ้านนะคะ ก็จะมีเด็กๆเฝ้าร้านนะคะ เด็กๆเฝ้าร้าน น้องเกดกับน้องยูโร น้องเมนยูเป็นคนทำน้ำปั่น ใส่นมเยอะๆ นี่พ่อค้าตัวน้อยของเรา เมนยูหันหน้ามานี่หน่อยลูกสู้ๆ เปิดไม่ออกเลยทีนี้เขินกล้องแล้ว พ่อค้าน้อย ร้านชาย อะไร อ้าว ลูกค้าลืมตัง
โอริโอเลย
โอริโอใช่ไหมครับ
เที่ยวโอริโอ
อันนี้คือเด็กๆที่เฝ้าร้านนะคะ นี่พ่อค้าน้อยจะปั่นน้ำแล้ว อะไรคะลูกค้า สวัสดีค่ะ <laughs> มาหาไอยู เข่าคอกไปเลยค่ะ
ขอบคุณไม่หนาว
เด็กๆต้องอยู่ในคอกนะคะ
ยังไง เลยกูว่าขากูเป็น คือเด็กหน่อย มันถึงได้ว่ามันก็อยากกิน เฮ้ย
อย่าไปปีนคอกน้องแล้วมันสิห้าง นี่คือไก่นะคะ อันนี้หน้าร้าน พี่ชายยังไม่มานะคะ ก็จะเป็นลูกชายปั่นแทนนะคะ เอาผู้ใดเคยสิ่งแท้ ใจเย็นๆเด้อ สิทิมแขว โอริโอปั่นแก้ว10 บาทนะคะ นี่พ่อค้าปั่นโอริโอ อันนั้นก็จะเป็นโซนเด็กๆจะวุ่นวายหน่อย โซนเด็กๆจะวุ่นวาย
เอาใส่สีฟ้า
ใส่วุ่นสีฟ้า
ไอ้บอกไอ้บอก
ใจเย็นๆ ถ้ามีโมเหล่นเงียบเลยวะบอกเสียงดัง นี่แก้ว10 บาทนะคะ
แต่ละคน ไอ้คิวมาจะใส่คิวมาจะใส่ว่าจะบัง น้องหนอ
ชูแก้วหน่อยลูกยกขึ้นหน่อย นี่ครับแก้ว10 บาท นี่เลย นะคะยังไม่มีข้าวโพดนะคะปกติจะมีข้าวโพดนึ่งแล้วก็ลูกชิ้นยังมีแต่เตาอยู่ แม่ค้ายังไม่มานะคะ เป็นร้านของพี่ชายนะคะ ก็ ขอบคุณนะคะทุกการติดตามแล้วก็เข้ามารับชมแม่หยกฟ้าชาแนลนะคะบ๊ายบายนะคะ